สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะครูว
สวัสดีค่ะครูตอง
ิ ค่ะมาเจอครูวิกับครูตองอีกแล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้จำนวนค่าจำนวนตัวเลขหนึ่งถึงห้ากับครูง้อกับครูหยงแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูตองกับครูวิก็มีกิจกรรมเกมมาให้เด็กๆเล่นเกี่ยวกับตัวเลขครูวิ
ใช่แล้วค่ะ อ่าเด็กๆ ไปหยิบถุงนี้มาค่ะ นี่ เป็นถุงการเรียนรู้
เรียนรู้
แอล เอฟ เอส คือ Learn from Home นั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆ เอามือล้วงเข้าไป เอ๊ะ คุณครูมีของเล่นค่ะ
หยิบอะไรขึ้นมานะคะ
นี่ หยิบมาเลยค่ะ หยิบมาเลยค่ะ
อ้าวคุณครูก็จะมีขวดนี้นะให้นะคะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีอีก
เด็กๆหาหยิบขึ้นมาแล้วก็
อื ม
นี่ นี่แผ่นที่คุณครูตัดไว้ให้แล้ว
หมดหรือยัง ยังไม่หมดค่ะครูตองค่ะยังไม่หมด อ่ะ
อ่าจะให้เด็กๆเล่นนะ
มีกี่ชิ้นคะครูตองนับหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ ห้าชิ้น
เด็กๆเห็นไหมคะ ไม่เห็นค่ะครูตองนับใหม่ค่ะ
นี่ หนึ่ง
อือฮึ
สอง สาม สี่ ห้า มีห้า
เท่ากับเลข เลขอะไรคะ เลขห้าเก่งมากค่ะครูตอง
เลขห้า
เด็กๆก็เก่งค่ะเยี่ยมยอดอ่ะครูตองมีอะไรจะเล่นให้เด็กดูไหมคะ
เยี่ยมมากค่ะ นี่นะคะวิธีการเล่นนะคะเราจะต้องทำไม นี่หยิบแผ่นนี้ขึ้นมาเด็กๆลองเสียบเข้าไปนะคะ นี
ได้ได้ได้ไหมคะครูตอ่ง โอ้
เสียบนิดนึง อ่าตอนจะเล่นให้ดูนะคะ โอ้ยโอ้ยได้คุณตองจะเล่นลองเล่นแค่นี้ก่อนแล้วก็
นับก่อนค่ะครูตองได้กี่ช่องคะ
ได้กี่ช่องหนึ่งสองสามสี่
เก่งมากค่ะครูตอง
ห้า เดี๋ยวคุณตองจะไปหาอุปกรณ์มาก่อนนะ
คุณครูเตรียมมาให้แล้วครูตองค่ะ
อ่าได้เลย
ลองดูซิ
ลองนับนะคะ
เด็กๆเล่นเป็นหรือเปล่า
ช่องนี้คุณตองจะใส่ หนึ่ง ช่องนี้คุณตองจะใส่ นับพร้อมกันนะคะหนึ่ง สอง
เก่งมากค่ะ
ช่องนี้ครูตองใส่เท่าไหร่คะว้าวรู้ได้ไงว่าครูตองจะใส่สามอ้าว ดูนะคะหนึ่งสอง สามอ่าเล่นแบบนี้เด็กๆพอจะเล่นเป็นไหมคะอ่าเล่นเป็นแน่นอนเลย ต่อไปช่องนี้ เด็กๆคิดว่าเท่าไหร่
ต่อจากเลขสามเลขอะไรคะ
เลขอะไรคะครูวิ
เลขสี่ค่ะ
เลขสี่ ดูนะคะเลขสี่นะตรงก็จะลูกปัด หนึ่งสองสาม สี่ เห็นไหมคะ เด็กๆเล่นเป็นไหมคะ เราก็จะฝึก ฝึกการนับด้วย
ใช่ค่ะ ของครูวิก็มีค่ะครูตองนี
อ้าวครูวิก็มีมา
่ ของครูวิมีมา แต่ครูวิกำหนดตัวเลขให้ ถ้าเด็กๆไม่มีตัวเลข ให้คุณแม่คุณพ่อหรือคนที่อยู่กับเด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขใส่แต่ละช่องก็ได้ แล้วให้เด็กๆลองเล่นดูนะคะ อย่างช่องแรกเลขอะไรคะเด็กๆ อุ๊ย เลขหนึ่งเก่งมากค่ะ เราก็ใส่ ใส่
หนึ่งชิ้นลงไป
หนึ่งชิ้นครูวิใส่ไปแล้ว ต่อไปเลข เลขอะไรคะ เลขอะไรคะครูตอง
เลขสามค่ะ
เลขสามครูวิก็ใส่ หนึ่ง สอง
สอง
แล้วก็ สามค่ะ เด็กๆไปฝึกเล่นแบบนี้นะคะ ฝึก เล่นแบบนี้แล้วก็ทบทวนหนึ่งถึงห้าเด็กๆจะได้เก่งๆคล่องๆนะคะ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ